กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจากแอดวิไลนะครับกลับจากธุระนะครับมื้อนี้ไป2อำเภอนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ไปอำเภอเจริญศิลป์ไปอำเภอบ้านดุงนะครับพาปูหาเกาซีไปทำธุระ ครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ วันที่ 13นะครับวันศุกร์ หรือว่าวันเสาร์หน่อยบ้านแอดวิไลเอิญวันเสาร์หน่อย นะครับ วัน สุดท้ายของสัปดาห์นะครับ วันที่ 13 ยังคงเหลือตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ยังบ่ได้ปล่อยให้ FC ทางช่องได้ติดตาม นะครับ นั่นก็คือตัวเลขแนวทางนะครับ ของปู่ซุ่มเงียบครับเมืองหนองบัวลำพูนะครับ เพราะว่าแอดวิไลจะพา FC คุณพ่อคุณแม่โทรสัมผัสสดๆต่อสายสัมผัสสดๆจากปูประจำนะครับ เพราะว่า ปูกับบ่ว่างต่างคนต่างมีภารกิจแอดวิไลกับบ่ค่อยว่างกับพอดี มันก็ต้องมีมือว่างจนได้นะครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆ นะครับ มาสาดีโกบมานะครับ จะต่อสายพูดคุยเรื่องของตัวเลขแนวทาง นะครับ 16 ธันวาคม 2567เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับแอดวิไลจะต่อสายพูดคุย นะครับล่ะกราบนมัสการปูพร้อมๆกันนะครับ กราบนมัสการครับปู
เจริญพร พอวิไล
ครับปู กลับเพิ่งกลับมาจากธุระปูช่วงเช้ากับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางให้ FC ไปอยู่ครับปู
พอดีละ
ครับ
<coughs> เก็บภาระ ส่วนตัวแล้วแล้วก็เหลือ ภาระส่วนรวมไปสนั้นเนาะ
ครับปู
<laughs> เอางวดวันที่ผ่านมาบางหันงวดวันที่1 ธันวานั่น
ครับ
ไปฟันเน้นบนเน้นล่างเป็นแยกบนแยกล่างโอ้ยเนาะประมาณไปออกล่างบัดนี้
ครับปูแม่
61นะ
ครับปู
ตัวเน้นจอยเด็ดน่ะนะตัวเน้นตัววงกลมตัวอันนี้จอยเด็ดน่ะนะ61น่ะนะ
ครับปู
เอาแต่บ่เป็นหยังแต่ก็ยอมรับนะเนาะให้บนออกล่างก็ว่ากันไป
ครับปู
แต่ว่ามา16 ธันวานี่ก็ มัดร่วมบนล่างหมดเด้
ครับมัดร่วมเลยครับปูเพราะว่า มื้อนี้มันเป็นวันที่13แล้วเนาะปู
แมน
ครับ
เอาเด่นบนสองตัวมาโตเด้อวิ่งสองตัวมาโต
ครับปู
8กับ
ฮัลโหลครับปู
ฮัลโหล
โอ้ชัดเจนนะครับ เลขวิ่ง2ตัวมาตัวครับปู
8กับ5
8กับ5เนาะปู
บัดนี้ หลักร้อย เราเป็นหลักเด้อบัดนี้คลิปนี้
ครับปู
1กับ3
8กับ5 หลักร้อยบ่ปู
อัน8กับ5นี่เลขเด่นเลขวิ่งสองตัวมาโต
ครับปูโอเคครับ
บัดนี้เลขหลักร้อย
ครับปู
บน
ครับหลักร้อย
1กับ 1กับ3
1กับ3บ่ปู ครับหลักร้อยคือ1กับ3เด้อ FC คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ
เอาหลัก10บัดนี้10บน
ครับ
10บน10ล่างนะว่ากันไป
ครับเพราะว่าเป็นสูตรมัดรวมนะปู ครับหลัก
8หลัก10แบบ8 5 4 3โต
8 5 4นี่คือหลัก10นะครับ FC 8 5 4นะครับ ครับปู
บัดนี้ หลักหน่วยเด้อบัดนี้เด้อ
ครับปู
0 2 4 6 8
หลักหน่วยครับปู
เลขคู่ลงท้ายคู่0 2 4 6 8
0 2 4 6 8
อันนี้คือเลขหลักหน่วย
0 2 4 6 8ครับนี่คือหลักหน่วยเนาะปู
เพราะว่า ปูมีสูตรคู่ขี่บนล่างเด้
ครับปู
หมวดว่าหันมันก็มาขี่ก็มาอีหลีขี่กันเลข3หมวดว่าหัน
เป็นสูตรมัดรวมนะปูงวดนี่บนล่าง
แมนบัดนี้สิจับคู่เด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
186
ชุด3ตัวครับ186
386
186 386ครับปู
4 148
1 4 8
384
3 8 4
<laughs> บัดนี้สองตัวร่วมบนล่างเด้อ
ครับปู
86
เริ่มจาก <coughs> 86ครับปู
84
84ครับปู
80
80ครับปู
เลขติด8นี่พยายามเน้นบนไว้บัดนี้52
52ครับ
58
58ครับ
51
51ครับ
เน้นเด้อบัดนี้
ครับปู
เน้นมาแต่พุ่นแต่เทิงพุ่นเลยเลขเด่นเลขวิ่งสองตัวมาตัวเน้นที่เลข8
ครับปูเดี๋ยวเด้อครับปูผมปรับมุมให้
เน้น
FC ใหม่ก่อน ยัน FC เห็นตัวเลขแนวทางบ่ชัดนะครับ
เน้น8บนนี่เน้น8บนเด้อ
ครับปู
เน้นหาล่าง
8บน5ล่างนะครับ
สามตัว เน้นไปที่ 81 186
ครับปู 186ครับปู
386
386ครับปู
บัดนี้สองตัว
ครับปู
86สองตัว86
86ครับปู
84
84ครับปู
ติด8เน้นบนไว้ เน้นบนไว้ที่จริงมันเป็นบนล่างแต่ว่าหนักบนไว้
ให้นักบนเอาง่ายนะปู
เลขติด86 84หนักบนวะเถาะเน้นบนวะเถาะ
ครับล่างเบาๆ
บัดนี้ล่าง52
52ครับปู
52คู่เดียวล่าง
ล่าง
เน้นล่างเด้อเน้นล่าง
FC เบิ้งให้ดีนะครับ52นี่สิเป็นล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดี
ที่จริงน่ะที่จริงน่ะ
86 84 นักบน
ที่จริงน่ะมัดรวมหมดทั้งเบิดแหละแต่ว่าหักเน้นหนักให้
ครับปู เป็นสูตรมัดรวม ครับ
ก็ย้ำคือเก่าว่า ตัวเลขแนวทางนี่บ่แม่นฮอกก็ให้เดี๋ยวนี้เด้
แม่นครับ
ส่งมาแตะโดดละเด้ส่งมาแตะโดดละเด้
ปูได้ส่งมาให้ตะโดนแล้วครับ FC
<laughs> เออ
ก็คือเก่าเหมือนเดิม
บ่ได้ไปเก็บสถิติอิหยังทั้งของไผมาเป็นของเจ้าของเด้
ครับ
เอาเลขบ่มานำกันบัดนี้
ครับปู
6006
เลขที่ไม่มาด้วยกันคือ
6006
6006ไม่มาด้วยกันนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่
เลขท้ายสองตัวบนสองตัวล่าง บ่มานำกันอันนี้เว้าตามสูตร
ไม่ มาด้วยกัน เบิ้งให้ดีเบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนี่คือ6006เลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอกันเลยนะครับ ตัวเลขแนวทางชัดเจนอยู่ปู เอาง่ายๆคือ86 84นี่คือให้นักบนเนาะปู
แม่น
ล่างเบาๆแต่ว่า52นี่เน้นล่างเลยถือว่าให้นัก
แม่น
เลย
แม่น
ครับปู เอาปู่ ให้ถามเนี่ยคือว่าไอ อาจจะมี การ บูรณะศาลาที่ว่าอหย่างกับปู่ไอ้กระจกแตกแล้วก็ ฝ้าเพดาน พังบ่ปู่
อ๋อว่าสิเฮ็ดอันไอ้นั่น ทุนซ่อมแซมเพิ่มเติม
อืมครับปู่
จากบุญกฐินวังผ่านมาหันก็ได้เว้าชักชวนอวนตันอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ได้50,000กว่าบาทเนาะ50,000กว่าบาทมันก็สร้างกุฏิก็บ่พอได้สร้างศาลาก็บ่พอแล้ว ไอ้บ่แม่นสร้างดอกไอ้เขาเรียกว่า บูรณะซ่อมแซม
ครับปู่
ไปเฮ็ดมาเอาไปเอามาก็ แล้วบ่ได้เฮ็ดหยังจักอย่างชาวบ้านก็กรรมการวัดก็ไวยาวัจกรวัดพร้อมกับผู้นำชาวบ้านก็เก็บเงินไว้เป็นทุนว่าซั่นว่ายามพระป่วยหรือว่า ค่าน้ำค่าไฟในวัดจังซี่น่ะ
ก็เลยบอกไงเงินจากกฐินนั่นบ่สามารถที่สิมาทนุบำรุงได้
มันมี มัน
แม่นบ่ปู่
ก็ได้มันก็เลยได้แต่กลายเป็นเงินเก็บไว้ถ้าใส่ค่าไฟ มันได้น้อย
อืม ครับครับ ก็สรุปง่ายๆ
เลยบ่พอสิซ่อมแซม เฮ็ดอิหยังได้
ครับ
ก็เลยว่าอยากเปลี่ยนกระจกซ่อมกระจกไปหน้าศาลามันเป็นกระจกบานใหญ่สูงประมาณจัก2 เมตร
ครับกระจกศาลา
สูง 2 เมตร
กระจกศาลา
กว้าง ประมาณเมตร 10นี่ล่ะ
อ๋อ
ประตูกระจกอลูมิเนียมนะ
ครับครับรู้จักอยู่ปู่เพราะว่าไอ้ทาง โยมพ่อก็ไปเห็นอยู่เนาะปู่เนาะ
แม่น
ศาลาหลังนั้นนะครับแอดวิไลเคยไปทอดกฐินเมื่อ2 ปี 2 ปีเลยที่เนาะปู่เนาะ
โอ้2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว
2 ปีที่ผ่านมาแล้วไปเห็นอยู่ศาลาหลังนั้นนะครับ อ๋อเป็นบานกระจกแตกเลยมันบ่ปู่
แตกแล้วก็ไอ้กรอบวงกบมิเนียมของมันก็บุบพังพร้อม
ตาม
ซึ่งมันต้องเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยบานเดียวข้างเดียว
ตามกาลเวลา
อันนี้ก็ภัยธรรมชาติดอก
ตามปกติก็สิบ่พังเนาะปู่
บ่
เกิดพายุภัยธรรมชาติ
ภัยธรรม
กา FC คุณพ่อคุณแม่ได้ยินนะครับอยากร่วมทำบุญ หาทุนทรัพย์นะครับเพื่อซ่อมแซมบานกระจกศาลาและกะ ฝ้าเพดานแม่นบ่ปู่
แม่นฝ้าด้านนอก
ครับ
ฝ้าหน้าบันศาลาฝ้าด้านนอก
โอ้ที่มุกนั่นว่าปูหนามุกแม่นบ่
แม่นแม่นเขาเอิ้นครับภาษาบ้านเฮาว่ามุกหนานะ
มุกหนามุกหนาคันว่าภาษาบ้านเฮา
มันเป็นฝ้า มันเป็นฝ้ายิปซัมแปลว่าฝ้ายิปซัมบ่เหมาะทางภายนอกเด้อสิบอกให้
แม่นครับปูมันต้องเอาเข้าด้านในแผ่นยิบฝ้ายิบซ้ำ
ถืกไอน้ำถืกไอฝนบัดนี้ย่อยหยวดตกลงมันนี่ล่ะมันไปกระทบลมพัดไปตีใส่กับบานกระจกที่มันพังอยู่เนี่ย
ครับปู
นั่นแหละ <laughs>
FC ท่านใดนะครับที่ได้ยินปู่พูดคุยและก็ติดต่อมาทางแอดวิไลได้นะครับอยากร่วมทำบุญ มากน้อยต่ำสูงแล้วแต่ศรัทธาบ่ว่ากันนะครับ10 บาท20 บาท100 200บ่ว่ากันนะครับตามศรัทธาติดต่อทางแอดวิไลมาได้นะครับ ติดต่อมาได้เพื่อหาทุนทรัพย์ซอย นะครับ มี FC เพิ่นกะ เล่นไล่มาบอกอยู่แต่ว่าเพิ่นได้การได้ซอยเข้าไปทั้งช่องฉบาผ้ารวยอยู่ปูแต่ว่าเพิ่นก็แคป การโอนเงินมาให้ทางแอดวิไลเบิ่งอยู่นะครับ FC หรือว่าจะติดต่อทางฉบาก็ได้สะดวกทางใด หรือว่าจะติดต่อทางแอดวิไลมากก็ได้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ
อัน ภาระนี่ ผู้นำบุญเป็นกัลยาณมิตรนี่ขอให้มอบเป็นของ พ่อวิไลน้องภูผา Channel แล้วก็ ฉบาพารวยนี่ล่ะ ครอบครัวนี่ล่ะครอบครัว YouTube หรือว่าครอบครัวผู้นำบุญนี่ล่ะเอาเป็นผู้ ดำเนินการหรือว่าเป็นผู้แนะนำบุญมายัง FC ของเราทุกคนนั่นล่ะ
ครับเพราะว่าเคยไปซอยปูนะครับ FC เคยไป เฮ็ดกฐินสามัคคีไปซอยปูอยู่ปี2 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ถือว่ามาเป็นการ เปิดโชคเปิดลาภเจ้าของเพิ่นในตัวนำต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ครับปู
ในเฮ็ดบานประตูให้บรรณศาลาสถาน ถาวรวัตถุเนาะ
ครับปู
นั่นล่ะแปลงกันล่ะ
เอาครับตามนั่นล่ะปู
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเจริญพร
สาธุครับปู ครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับหลังจากได้สัมผัสพูดคุยสดๆแนวทางปู่ซุ่มเงียบนะครับ แนวทางจะเป็นบนล่างนะครับวิ่ง8กับ5 8นี่คือปูบอกนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ติด8นี่ก็คือ8 6 8 4ที่ปูเน้นย้ำนี่นะครับให้หนักบนนะครับล่างเบาๆแต่ว่า52นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ปูบอกว่าถ้าหนักให้หนักล่างนะครับนี่คือ52ปูเน้นย้ำมากนะครับ86 84 52แล้วก็เลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับ FC บ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างไม่มาด้วยกันทั้งบนทั้งล่างคือ6006หรือว่า FC คุณพ่อคุณแม่ท่านใดมักชอบกับพิจารณาได้นะครับช่วงบ่ายๆหลังจากไปทำธุระเสร็จ มาพบมาเจอกับแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิมคลิปนี้จากลากันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ